ເຂົາ
ຖ້າເຮົາຍາວຢູ່ບໍ່ໄໝ?
ມັນບໍ່ໄດ້ ເຮົາຈັ່ງຫາບາງນີ້.
ໄປຢູ່ນະ ຢູ່ນີ້.
ບຸມ ແຜ່ນເນາະ ແລ້ວບົດໜຶ່ງ ໄປຍອດຖົງຢາງ ຫຼາຍຢູ່ໃນຖົງ. ຄືບໍ່ມີຝາຕື່ມ ນ້ຳວ່າມັນເສຍມັນດອກ.
ມັນຜູ້ໃດນະ? ຜູ້ເຂົ້າມາປ່ານີ້ບໍ່?
ບໍ່ມີເອົາຂວາຍແລ້ວ.
ໂອ້
ເຮົາເຮັດຫົວມັນເຂົ້າຈູມເລີຍ ຢ່າໄປໃກ້ໆ ດຽວມັນແລ່ນຢູ່. ໃສ່ວ່າມາກວດອົງເບິດ
ບ່ອນອາບນ້ຳເນາະ ບໍ່ຈັກ.
ດູຕົວໜຶ່ງ ຕົວໜຶ່ງ ແຕ່ລະຢ່າງ.
ເອົ້າ ຍ່າງຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ.
ກູດຽວຄືກັນເດີ.
ນີ້ມັນຍ່າງອອກມາແລ້ວແມ່ນບໍ່? ຫຶ? ມັນຍ່າງອอกມາ.
ຍ່າງກໍຍ່າງ
ສອງ
ໃສຢູ່
ເດ້ ຕົວນ້ອຍໆ
ບໍ່ທັນຈຸ່ມນັ້ນ ກິນປາແດກກັນໂຊຍໄປນຳໜ້ານ້ຳນີ້ກໍພໍແຫ້ງແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້.
ສາມ
ໄປ
ເນາະ
ໃຫ້ມັນໄດ້ໃຈເພິ່ນ. ຕົວເສືອອີກໝໍນີ້ ເສືອອີກ ງຸ້ງປາໄກ່ຕາແຕກ ບໍ່ເຄີຍກິນປາແດກບາດນີ້. ອ້າວ
ຄອຍນີ້ຕິ ມັນຕື່ນນະ ເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ເອົາແຫຼະໝໍນີ້
ມັນຊິໄປຊະເນາະບາດນີ້. ອໍ ເຂົ້າໃນ ຄຸບໂລດ.
ຢາກນ້ຳຄຸນ ມັນເວີຍຈຸ່ມໜ້ອຍຕິບັດ. ໄຂຕິ ໄຂຕິ ບໍ່ທັນໄດ້ລົງແລ້ວ ລົງຍິມດຽວ ຍິມສອງ ນຳມືໄດ້ເນຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນອ່ອນບໍ່?
ຫຶ ບໍ່ອ່ອນເດ້.
ໂອ້ ຂຽວເປັນຂຽວເນາະ.
ເອົ້າ ເຂົາເອີ້ນວ່າກະປູ ກະປູຂຽວ. ໝໍນີ້
ມາ ມາດີຂຶ້ນມາໃສ່ນີ້ໂລດ.
ບໍ່ທັນຈັກຊ້ຳວ່າຫຍັງເປັນຫຍັງ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຕ່າງກັນ
ປູນ້ອຍ ໃສ່ຕຳໝາກກ້ວຍເຮົາ. ໜ້ອຍໂພດບໍ່ລຸງຫຼອນໂຕນັ້ນ ສ່ຳກັນບໍ່? ນີ້
ຕຳໝາກກ້ວຍເນາະ.
ມັນຍັງອີກບໍ່ໂຕໜຶ່ງຢູ່ບໍ່? ໝົດແລ້ວເນາະ ມີຮອດກຸ້ງເນາະ. ກຶ່ງຂຶ້ນຕິລຸງຫຼອນ ຂີ້ຫີນໂຕນີ້.
ตัวที่สาม
เป็นวัดตัวใหญ่เนาะ สิกะอ่องหันยังกันแล้วๆ อยู่ป่านี่ว่า เออ ว่าซั่นกบ
มาแล้ว มาแล้ว นี่ <laughs> มิจฉาชีพเฮา เออ มีซ้ำนี่พอคักอยู่เนาะ
ถูกลงแห้งได้ก็บ่ได้แกะ โอ้ หมอนี่หมอก็ว่า หมอนี่ดีๆ เด้ ในใบตองนี่ นี่ เห็นสามือเขาชั่วไม่ใส่ แบบ เอาเร็ว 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 อยากแน่กับปานนั้น อยากหนีกับปานนี้ เอา อยากสู้เอาแน่กับปานนั้น เอา นายพรานเฮาต้องใส่แผนสอง แผนสอง ลาดไปเบิดแล้ว นั่น ที่ย่องได้ก็บ่มี
บ่มีเลยบ่
โอ้ นะ มันจะให้ลงของบ่ ยังโห้ยมันมาบ่ ขอเลยเด้อ ขอเลยเด้อ ของใหญ่ ของใหญ่ สอง สอง
สองบ่
อยู่คู่นี้ อีกอยู่คู่นี้
ไปได้แต้มหนึ่ง อู้ ตัวนั้นตัวบักใหญ่ลุงดอน ข้างหน้า
เออ ฝั่งนั้นก็ใหญ่
นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง เอามาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ของใหญ่ หอยของก่อน เอาตัวใหญ่ก่อนครับ มันบอกกัน
นี่ก็ใหญ่ยันเดี๋ยว
เออ เอาตัวใหญ่ก่อน อ๋อ มาแล้ว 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 คอย คอย อาจารย์เพิ่นสิว่าจังได๋ จับหัวจับท้ายจับหาง
เอาลงดินซะก่อน
เอาขึ้นแต่ว่า เฮ็ด
อย่าเด้อ อย่าเด้อ มึงอย่าเด้อ จะเฮ็ดกูแท้ๆ ไป
โอ้ บ่ล้ม บ่ล้ม บ่ล้มปลาของ
อาจจะเลย เอ้ย ฮะ หมอนี่
เสีย
คันจะหนีก็คิดว่า โอ้ กินปลาแดกตัวว่านี่ ตาอีกก็น่าว่าเลยนี่
คิดผิด ยังอยู่วะ
คิดผิดแล้ว กูบ่งับอันที่แรกว่าเลยนี่ โอ้ มันยังมีพร้อมอยู่ เก่งเด้อเว้ย คิดว่าเขาจะมีความอดทนบ่สิ อันนี้เพิ่น ตัวแม่นี่
ทันบ่
โอ้ย เจ้าบ้านเจ้าของสรุปกับปานนั้น เจ้าบ้าน ย่านมันเบ่งเงินใส่กับปานนี้
เด้อ ตัวนี้
เด้อ เอาเด้อ โอ้ สองแต้มนี่สกัดเจ็บ
นี่
เจ็บตัวหนึ่งแนว
ซื้อฮะ
เฮ้ย
โอ้ มันได้สิขึ้นเทิงๆ เด้อ
ปลาแหลกมันเบิด เบิดอีกบ่ เอ้า ไปใส่ซะ
คือบ่จุ่มซะ
ฮะ ไปใส่ซะ
ดิ โอ้ยเนาะ
ฮะ โอ้ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อจังซี่ก็ไปสบายยัง มันอยู่ในหั้นอยู่บ่
ดีดี โผล่หัวมาเลยพี่น้อง
ได้กินปลาแดกที่
ยังบ่เห็นมาตัวนี้ อับ นี่ แต้มหน่อย
นี่ นี่ หางเลย
งับบ่
งับก็งับโพดเว้ย
มาเด้อ
ดิ้นจะได้กูรุดมัน
มาเด้อ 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 ตีนกู
เฮ้ย
เอาไหม เอาไหม งัดต้องโหลด เอา ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
เฮ้ย เออ ตีนนะเว้ย
โอ้ ขี่บอลเส้นเลือดได้ตรงดอนเลย
โอ้ย
ฮะ
บ่ซ้ำเหยียบมิ้นพุ่นบ่ ซ้ำเหยียบระเบิดเหยียบมิ้นพุ่นติ มันขี่อ้อมไปนั่น มันเฮาเดียว
อีกแล้วเพิ่น แต้มใหญ่วะ
เบื่อเบื่อมันนี่ได้ แม่บ่ถือ เออ เอา โอ้ย กูถือปลายมัน ปลายแต่นำกูเด้อ เรียบร้อย อันนี้ก็ อาละวาดไงล่ะ
ปลาแดกออกฤทธิ์เด้อ
เออ
ปลาแดกเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
ยังได้อะไร โอ้ย หมอนี่สิแม่นปูแม่ หมอนี่ปูแม่ แต่ว่าอยากเก่งกล้ามใส่เต็มที่อยู่ อยากถอยหลายเติบ
โอ้ กุ้งก็พอกุ้ง
เอ๊ะ นำกูโหลดได้แนวนี้ฮะ เออ โอ้ย ได้เลย ก่อน เออ น่ะ เออ เออ ห่วย เออ เว้ย ไปเลย
แต้มไง แต้มไง ครับ เมื่อคืนนี่ บ่อนเก่า เห็นบ่ เห็นบ่ ปอนลม ปอนลมอยู่บ่ ยัดลงกับของลมมัน เอาเฮ็ด
คือไม่ได้ก็ลำบากกับของเนาะ
เคิ่ง ใกล้สิเคิ่งนะ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ມັນແລ່ນອີກຕົວໜຶ່ງ. ເດ້ ອີກເທິງ ເດ້ ເດ້ ມັນຕື່ນຈາກຄຸບມື້ໜຶ່ງ. ສອງ ຜູ້ໃດໜຶ່ງວະ ນີ້ມັນແລ່ນດີ ໄດ້ບໍ່ຊ້ຳ?
ເທົ່າແລ້ວ.
ໄປຕິ ຍ່າງອອກໄປນີ້ບໍ່? ລົດເຮົາຢູ່ນີ້. ເອີ ແຕ່ຊັກໄປນີ້ແຫຼະ ປາແດກເຮົາໃຫ້ມັນກິນ.
ໂອ້ ແຕ່ມາເສຍທ້າຍ
ຮຽບຮ້ອຍເຮົາ ໄປຕຳກ້ວຍບາດນີ້ ເບິ່ງຜົນງານກັນ ໄປ ຂອງໜຶ່ງພຸ້ນລະ ທາງເທິງນີ້ນະ. ໂອ້ ຂອງໜຶ່ງເປັນໂລພຸ້ນເດ້ນີ້.
ດຸນ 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 ດຸນ.
ໂອ້
ຕົວໃຫຍ່ ຕົວໃຫຍ່.
ໂອ້ ອໍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າໂຕ ໂຕໃຫຍ່ ມີແຕ່ໂຕນ້ອຍໆ.
ເອີ ໂຄງການຈະກວ້າງນີ້ເນາະ ໄປເນາະ.
ມີອັນບອກວ່າບໍ່ໃຫ້ໄລຟ໌ສົດ.
ລອງເບິ່ງ ເອົາ ລອງເບິ່ງ ເຜັດບໍ່?
ບໍ່. ບ້າ <coughs> ບໍ່ກິນແບບນີ້ໄດ້ ມັນໜຶ່ງ ປັດຈຸບັນ ໄປລ້າງຢູ່ຫ້ວຍ ລົດກໍມີ. ຕົວນ້ອຍໄດ້ໝົດບໍ່? ຢູ່ບໍ່ຫັງ ເອີຍເນາະ ເຮົາໄປທຽບພວກໄກ່ໄວ້ເນາະ ບູ້ ພວກໜຶ່ງຈິບ ບູ້ເນາະ ມາມື້ ໝ່ອງໃດວະ ມາມື້ ເອົາມາ ເອົາໝ່ອງໃດວະ ເນີ້ຍ <coughs> ບາງຫ້ອງບາງເນາະ ເຫັນບໍ່? <coughs> ໂອ້ຍ.